สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Tzarbikeshop นะครับผมก็วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูรีวิว วิธีการติดตั้งท้ายสั้นยึดแผ่นป้ายทะเบียนจากแบรนด์ Ronin นะครับกับตัว Honda 650F นะครับผมก็วิธีการติดตั้งง่ายๆมามากเลยนะครับผมจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้ทุกคนทำการถอดท้ายบังโคลนเดิมออกก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมได้ทำการถอดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่วิธีการถอดนี่ไม่ยากเลยนะครับให้ทุกคนถอดเบาะออกมาก่อนนะครับผม พอเราถอดเบาะออกมาแล้วนะครับผมถ้ามันติดบังโคลนเดิมอยู่แล้วมันจะมีน็อตยึดอยู่ทั้งหมด3ตำแหน่งตรงนี้นะครับโซน1 2 3นะครับให้เราทำการ ถอดไขน็อตออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ทำการดึงสายไฟเลี้ยวเดิมออกนะแล้วก็สายไฟ2ป้ายนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมดึงออกให้หมดมันจะออกมาเป็นชุดกับตัวบังโคลนเดิมเลยนะครับผมแล้วท้ายเราก็จะปล่อยว่างไว้แบบนี้เลยนะแล้วขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ให้เราทำการเตรียมตัวท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับผมที่เราต้องการทำการจะติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะใครนะครับผมที่ต้องการจะใส่ไฟส่องป้ายทะเบียนหรือว่าขายึดไฟเลี้ยวเนี่ยก็ให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปติดกับรถเลยนะครับทุกคน พอเราเตรียมตัวท้ายแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ทำการร้อยน็อตขึ้นมานะอันนี้ทางร้านแนะนำนะครับผมให้ทุกคนร้อยน็อตขึ้นมาเสมอนะครับผมไม่งั้นเวลาเราพับเนี่ยมันจะไปติดตัวหัวน็อตได้นะครับผมแล้วเราทำการยึดเลยนะครับผมก็ให้ร้อยเข้ามาจากรูเดิมของท้ายเลยนะครับทุกคน เรื่องระยะเรายังไม่ต้องกังวลนะครับผมก็ให้ร้อยน็อตเข้ามาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยจัดที่หลังนะครับ พอเราร้อยน็อตได้แล้วเนี่ยก็ทำการเอาน็อตตัวเมียนะครับผมไขเข้าไปเลยนะครับพอเราทำการไขน็อตตัวเมียเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ต้องไขให้แน่นมากนะครับก็ให้เราทำการจัดระยะของป้ายนะครับผมให้อยู่ในระยะที่เราต้องการเลยนะครับผม พอเราได้ระยะที่ต้องการแล้วนะครับผมก็ทำการไขน็อตตัวเมียได้เลยนะครับทุกคนในขั้นตอนนี้นะครับผมเราจะไขน็อตให้ตึงมือเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้ท้ายเราขยับเขยื้อนได้นะครับ ตัวนี้จริงๆสามารถยึดได้ทั้งหมด3รูเลยนะครับผมแต่อันนี้ผมจะติดตั้งให้ดูแค่2รูนะครับผมถ้าเรายึดแค่2รูก็สามารถติดตั้งได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับผมงานจะแน่นหนาไปเลยนะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับทุกคน ไขน็อตให้ตึงมือนะครับผมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตั้งท้ายสั้นแม่เหล็กได้ด้วยตัวเองที่บ้านแล้วนะครับผม ลักษณะตอนติดตั้งแล้วนะครับผมก็จะอยู่ประมาณแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นงานแม่เหล็กนะก็เป็นแม่เหล็กพลาสมานะครับผมแรงดูดสูงมากๆเลยนะครับจะมีแม่เหล็กให้ทั้งหมด8ตัวนะครับผมแล้วก็ เนื้องานเนี่ยจะเป็นงานเคลือบสี powder coat นะครับผมก็จะป้องกันสนิมได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเวลาเราใช้งานก็เอามือนะครับผมดันเข้าไปพับเก็บได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมหรือว่าจะกางออกนะครับผมก็เอามือดันออกมาได้เลยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ในชุดนะครับผมจริงๆจะมีตัวไฟส่องป้ายแล้วก็ขายึดไฟเลี้ยวแถมมาให้ด้วยนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้งให้ทุกคนดูนะครับก็ไฟส่องป้ายเวลาติดก็ง่ายๆมากเลยนะครับจะมีจุดยึดอยู่แล้วนะเราทำการร้อยสายไฟไปแล้วก็ไขน็อตตัวนี้นะครับผมยึดกับตัวท้ายแม่เหล็กได้เลยนะแล้วก็ขาไฟเลี้ยวนะครับผมแนะนำนะครับผมให้ทำการติดตั้งก่อนที่จะทำการติดตั้งตัวท้ายสั้นนะครับผมให้ยึดกับตำแหน่งรูน็อตที่จะร้อยขึ้นไปติดตั้งกับรถได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่มองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะครับผมทางร้านอยากจะแนะนำนะตัวท้ายแม่เหล็ก Ronin นะครับผมไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากดูรถคันไหนรุ่นไหนเป็นพิเศษอีกนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางร้านจะทำการหารถรุ่นนั้นๆมารีวิวให้ทุกคนดูได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางร้านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ